ไม่มีโอ้
พังด้วยถนนพังด้วยนะ
เล่าให้ฟัง
มันรถมันสวนมาไงผมก็ พอดีเนี่ยถนน มันซุด ถนนมันซุดไง
หลังจากนั้นรถ ก็พลิกลงไปเลยเหรอลุง
รถมันพลิกลงไป
มาจากไหนจะไปไหนครับเนี่ย
แต่จะก้าวไปเนี้ย
อ๋อ
คุณลุงลุกไหวไหมไหวไม่เป็นไรไม่
มีแผลเธอ
ไม่มี
แผลที่ขามีครับฟังก่อนนะนั่งเลือดคุณลุง นั่ง ทำแผลก่อนทำแผลตรงนี้แหละ ขึ้นนั่งก่อนขึ้นนั่งก่อนดูก่อนที่ขามีแผลนะครับ
สวน
เป็นยังไงตาทาง ตาทางไม่นวดนะ
ตรงตาลุง
ไปขอบดินน่ะ ใช่ไหมนั่นน่ะ
มันถลายเหรอคะ
มันถลายลงไงขอบดิน